อุ้ยพี่ฟิล์มทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
เอ๊ะพี่ฟิล์ม
ฮะ
ได้ยินเสียงแปลกๆไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มือใครอะพี่ฟิล์ม ไปเลยพี่ฟิล์มโอ้ยพี่ฟิล์ม
โอ้ยรีบอยู่
นี่พี่ฟิล์มโฟกัสบอกกี่รอบแล้วเนี่ยว่าเวลาเข้าห้องน้ำอะเข้าห้องน้ำให้มันเร็วๆหน่อยดิ
โอ้โหโฟกัสก็เป็นปวดท้องอ่ะ
นี่พี่ฟิล์มรู้ไหมว่ากับโฟกัสนะจองตั๋วหนังได้นี่ใช้เวลานานมากแล้วเนี่ยและแถมนะตั๋วหนังก็แพงๆถ้าดูไม่ทันนี่โฟกัสโทษพี่ฟิล์มเลยเนี่ย
โอ้ยดูทันอยู่แล้วถ้าเกิดดูไม่ทันก็ค่อยไปรอมันลงสตรีมมิ่งเอาก็ได้
ไม่เอาพี่ฟิล์มต้องดูในโรงหนังนี่โฟกัสอุตส่าห์ไปซื้อป๊อปคอร์นถังใหญ่เบิ่มเทิมมีทั้งสองรสชาติเลยพี่ฟิล์ม
รสไหนมั่ง
ชีสหวาน
ยังจะขายของ
โอเคพี่ฟิล์มงั้นโฟกัสว่านะเรารีบไปดีกว่าถ้าไม่รีบไปนะโฟกัสว่านะดูหนังไม่ทันแน่ๆเลยเสียตังค์ฟรีอย่างเงี้ยทำไงอะฟิล์ม
เออไป โอเค เสียตังค์ฟรีนะ ฟิล์มว่ารีบไปดีกว่า
ไป
<laughs> รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ๊ยพี่ฟิล์มทำอะไรเนี่ย
อ๋อทำไมอ่ะก็รีบไม่ใช่หรอ
โอ๊ยพี่ฟิล์มเขาให้จอดนอกโรงหนังไม่ได้จอดในโรงหนังออกมาก่อนออกมาจอดดีๆ
เอาเหรอ เฮ้ย
โอ๊ยพี่ฟิล์มแค่นั้นแหละเยอะๆ
โอ้ยเอาไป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 
ไปดีกว่าพี่ฟิล์มดูหนังไม่ทันแล้วเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยพี่ฟิล์ม โอ๊ยอะไรเนี่ยนี่ไงพี่ฟิล์มเฮ้ยเรามาทันพอดีหนังยังไม่ฉายเลยอะ
เดี๋ยวไปแล้วไป โอ้ยกัสว่าแต่เราดูเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อเรื่อง skibiditoilet ยังไงล่ะพี่ฟิล์มเนี่ยนะเรื่องผีชักโครกตอนเนี้ยกำลังฮิตเลยเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงหนังก็มาแล้วพี่ฟิล์มหนังใกล้มาแล้วพี่ฟิล์มใช่พี่ฟิล์มดูพี่ฟิล์มดู
เอาเหรอ
นี่พี่ฟิล์มมาแล้ว
โอ้ยพระเอกหล่อจัด
ผู้เชื่อก็สวย
มา โอ้ย กัดฟิล์มว่านะเขาต้องกำลังหาวิธี เรียก skibiditoilet แน่เลยอะ
ไปอย่างเดียวพี่ฟิล์ม
เรียกมาทำไมน่ากลัว
ดูนะดูนะ
นี่ดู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  เฮ้ยโฟกัสว่าแต่ผีมันจะออกมาตอนไหนอะ
มาสิฟิล์มก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยนี่เขาท่องอะไรพี่ฟิล์ม
ไม่รู้ก็ต้อง
จะกินมีดอกดอกดอก ดอก
โอ้ยมันเคยฟังอยู่เพลงเนี้ย
หุยฟิล์มดูดิน่ากลัวมากเลยอะ
ก่อนกัด เหมือนฟิล์มได้ยินเสียงหมาหอนเลย
เฮ้ย จริงด้วยพี่ฟิล์มแล้วทำไมหมามันหอนเยอะขนาดเนี้ย
ในโรงหนังนี้มีหมาหรือเปล่าเนี่ย
แต่มันข้างๆหนูนะแบบฟิล์มแต่ผมก็ว่าก็ไม่นะว่าโรงหนังอะออกจะหนานะพี่ฟิล์ม
เฮ้ย นั่นดิมันไม่เสียงหมาหอนได้ไงอะ
เฮ้ย หรือว่า
เฮ้ยเรามาดูหนังผี skibiditoilet เราเจอผีไหมเนี่ย
โหขนลุก stand up เลยอะ
หุยดูสิแขนฟิล์มก็ขนลุกเหมือนกันเฮ้ยแล้วจะแข็งทำไมอย่าเล่นแข็งสิเฮ้ย
เฮ้ย เราจะทำไงดีอะเราไม่เป็นหรอกอาจจะแบบว่าหมาอาจจะ
ฮะ
เจอแมว
อ๋อหมาเจอแมวก็เลยหอน
ใช่
หอนยังไง เมียว
นั่นแหละ
ไม่ใช่
พี่อย่าคิดมากเลยมันอาจจะ
อุ้ยน่ากลัว
เอ้ยเจ็บเอฟเฟกต์อย่างนี้หรือเปล่า
เออว่ะลืมไปเลยเรามาดูหนังก็ต้องมีเสียงหมาหอน
ใช่
อุ้ยน่ากลัว
มีหนวด
ต้องกลัวต้องกลัวต้องกลัวก่อน
มี เฮ้ยน่ากลัวไปดูดิ ปลาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ โฟกัส ควันมาจากไหนอ่ะ
โอ้ยพี่ฟิล์มจริงด้วยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์หนังหรือเปล่าเนี่ย
พี่ฟิล์มจะบ้าหรือไงหนังเดี๋ยวนี้มีเอฟเฟกต์ออกมาเหรอพี่ฟิล์มแต่ปรากฏว่า มันเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ย
ยังไงอะ
ตอนแรกหมาก็หอน ตอนนี้ควันก็มาจากไหนก็ไม่รู้เลยพี่ฟิล์ม
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย โอ้ย
ไม่ฟิล์ม
กัดตดหรือเปล่า
โอ้โห
กัดตดเป็นควัน
คนบ้าอะไรตดเป็นงานนี้พี่ฟิล์มแต่ปรากฏว่ามันเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
นั่นสิ
หืม
โอ้ยกัดพิมว่ามันแปลกๆนะ
นั่นสิพี่ฟิล์ม
ตั้งแต่ควันแล้วอะแล้วก็หมาหอนอะพิมว่านะบรรยากาศมันเหมาะกับการ ไม่อยากพูดเลยอะ
แต่อาจจะไม่มีหรอกพี่ฟิล์มเมื่อกี้อาจจะเป็นควันแบบ
เอฟเฟกต์หนัง
มีลมไงลมแรงแล้วแบบควันจากดินมันก็แบบเยอะอย่างนี้ไง
อ๋อควันจากดินเหรอ
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อมันเกิดจากลมกับฝุ่น
ใช่อ๋อเขาเรียกว่าฝุ่น
ทำปฏิกิริยากัน จนเกิดความร้อนกลายเป็นไอพอเกิดกลายเป็นไอปุ๊บกลายเป็นเจ็บคอ
ใช่เพราะว่ามีลม ดู
ดูก็ได้ เฮ้ย ขนลุกอะ
น่ากลัวมากเลยอะ
นั่นสิโฟกัส โอ้ยแล้วจริงเจอผี Skibidi ด้วยนะกลัว
Skibidi dop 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 โอ้ยพี่ฟิล์มทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
เอ๊ะพี่ฟิล์ม ได้ยินเสียงแปลกๆไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มือใครพี่ฟิล์ม
ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
เอ๊ะ
หน้าตาเหมือนกับตัวในที่เราดูเลย
นี่มันผีชักโครกนี่นะเดี๋ยวนะ ในจอ กับตัวจริงเหมือนกันเลยอะ
ไปแล้ว ไป
ลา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 
ไปแล้วเหมือนกันไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ มาดูเราไม่ใช่เหรอ กลัวกันทำไมล่ะ
ไม่อยู่แล้ว ถ้าอยากอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากดูพี่ฟิล์มด้วยนะคะทุกคนไม่อยู่แล้ว โอ๊ยลืมสตาร์ทเครื่องไปแล้ว
โฟกัสเอาอะไร ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมโอ้ยการพูดไปแล้วอะ รอด้วย
เราไปด้วยสิ เราไปด้วย
คุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน